สวัสดีค่ะ ichicweb dot com นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการลงสินค้าบนเว็บไซต์นะคะ นี่ค่ะก็คือหน้าตาเว็บไซต์ร้านค้านะคะที่จัดทำโดย ichicweb นะคะ วิธีการลงสินค้าเนี่ยเราจะต้องเข้าไปที่ระบบหลังร้านนะคะ โดยการพิมพ์นะคะ ยู อาร์ แอล ต่อจากชื่อเว็บไซต์เรานะคะ พิมพ์ว่า administrator นะคะ แบบนี้นะคะ ปึ๊บ ชื่อผู้ใช้นะคะกับรหัสผ่านเราจะส่งมอบให้นะคะที่อีเมลนะคะ ก็คือในที่นี้ก็คือชื่อผู้ใช้แอดมินนะคะ ปึ๊บเข้า อ่านี่ก็คือระบบหลังร้านนะคะอ่าทั้งหมดนี้นะคะจะสามารถจัดการบทความแล้วก็จัดการร้านค้าได้นะคะ ทีนี้การลงสินค้าให้ไปที่ Your Online Store ค่ะ รูปรถเข็นสีฟ้าสีน้ำเงินนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไลน์ไทยช็อปนะคะ เกี่ยวกับการบริหารร้านค้าทั้งหมดเลย การลงสินค้า การดูรายการสั่งซื้อ หรือการดูยอดขายต่างๆ ดูที่นี่เลยนะคะ ทีนี้การลงสินค้าขั้นแรกให้ไปที่ รายการสินค้าค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้มีสินค้าอยู่หนึ่งชิ้นนะคะ เออเราอยากรู้ว่าตอนนี้หน้าตาเว็บเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็ให้ไปดูที่แสดงตัวอย่างก่อนปึ๊บ อ่านี่คือหน้าที่โชว์นะคะ หน้าเว็บเรา มีสินค้าหนึ่งชิ้นคือลาเพอร์บองครีมทากลางวันนะคะอ่ารายละเอียด อันนี้จะเป็นแบบ ราคาหกร้อยบาทแบบสิบกรัมนะคะ ทีนี้เราจะมาลงสินค้ารายการที่สอง การลงสินค้าเนี่ยอย่างแรกที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือหนึ่ง รูปถ่ายของสินค้าค่ะ ให้เราจัดเป็นโฟลเดอร์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เรียงตามหมายเลขหรือตามรหัสสินค้าเลย ทีนี้อย่างที่สองนะคะ ก็คือเตรียมรายละเอียดนะคะ จัดใส่ไฟล์ Word อย่างนี้เลยก็ได้นะคะ มีทั้งชื่อสินค้ารายละเอียดราคานะคะ ทีนี้เรามาเริ่มขั้นตอนการลงสินค้ากันเลยนะคะ ให้ไปที่ปุ่มสร้างใหม่ค่ะ ปึ๊บ สังเกตว่ามันอาจจะมีหลายช่องแต่ทีนี้ที่เราต้องกรอกจริงๆก็มีแค่เครื่องหมายดอกจันนะคะ เราจะทำเครื่องหมายไว้ให้นะคะ เพื่อง่ายต่อการสังเกต นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือใส่รหัส รหัสก็คือรหัสสินค้าเนี่ยในแต่ละชิ้นจะไม่ซ้ำกันนะคะ เรากำหนดขึ้นมาเองนะคะ ก็คือ เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง ชื่อสินค้าก็ ลาเพอร์บอง อาจจะใส่ ยี่สิบ กรัมเข้าไปด้วยนะคะ ขนาด ยี่สิบ กรัม นะคะ แล้วก็เลือกหมวดสินค้านะคะ ถ้าต้องการให้สินค้าเรานะคะ ไปโชว์ที่หน้าแรก ให้คลิกที่หมวดสินค้าขายดีค่ะ มันจะมาโชว์ตรงนี้นะคะ มาโชว์ที่ best seller นะคะ แล้วก็การที่เราจะเลือกหมวดสินค้าเนี่ย สินค้าชิ้นหนึ่งนะคะ สามารถ อยู่หลายหมวดได้นะคะ ก็ให้เรากดปุ่มนะคะ Control ค้างไว้นะคะ ที่คีย์บอร์ดปึ๊บ แล้วก็คลิกที่สินค้าที่เราจะจัดหมวดใส่นะคะ คลิกที่หมวดสินค้า ก็จะมีสองหมวดนะคะ เสร็จแล้วใส่ราคาค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาท นะคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะ เป็นรายละเอียด ที่เราต้องใส่นะคะ ก็คือรายละเอียดสินค้า เหมือนเราจะ ใส่ข้อความเพิ่มเติมนั่นแหละนะคะ ก็ copy นะคะ copy ก็วางนะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ วางเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอาจจะตกแต่งก็ได้นะคะ ตรงหน้าต่างตรงนี้เนี่ย เราสามารถใส่เพิ่มขนาดใส่สีนะคะ ใส่สีสันให้ดู สวยงามมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ เอาแค่นี้ก่อน เสร็จแล้วตรงช่องนี้นะคะ เป็นรายละเอียดที่เราจะโชว์ที่หน้าเว็บนะคะ ก็คือ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไอคอนคำว่าขายดีไหมเอ่ย นะคะ เราก็ใส่เป็นโค้ดก็ได้นะคะ ใส่ว่าถ้าใส่เป็นโค้ดนะคะ จะมีให้ในคู่มือนะคะ ก็คือโค้ด เอช ที เอ็ม แอล การแทรกภาพ ไอ เอ็ม จี เอส อาร์ ซี นะคะ ถ้าใส่คำว่าขายดีก็คือ hot สอง อ่า เราลองใส่ hot เฉยๆ ก็จะเป็นคำว่า อ่า คำว่า hot แบบกระพริบได้นะคะ อ่า อันนี้คือโค้ด คำว่า hot นะคะ หรือเราจะพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมก็ได้นะคะว่า สินค้า ขายดี อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอักษรธรรมดาค่ะ มันจะไปปรากฏที่ข้างล่างชื่อสินค้านะคะ ทีนี้ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่หมดขั้นตอน ต่อไปให้เราไปที่แท็บภาพถ่ายสินค้า แล้วก็เลือกนะคะ ภาพถ่ายสินค้าเลือกภาพสินค้าที่เรา จะแอดลงไปนะคะ เราเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ product สินค้าชิ้นที่สอง ปึ๊บ ตรงนี้มันก็จะติ๊กสร้าง thumbnail อัตโนมัติให้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไร บันทึกได้เลยนะคะ บันทึกได้เลยนะคะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะคะ ลองไปดูการแสดงผล นะคะ Refresh ก็ได้ ปึ๊บนะคะ ตอนนี้มีสินค้าชิ้นที่สองเพิ่มขึ้นมาแล้วก็คือลาเพอบองนะคะ ขนาด ยี่สิบ กรัม สังเกตตรงนี้ก็คือรายละเอียดที่เราพิมพ์โค้ด ฮอตนะคะ แล้วก็คำว่าสินค้าขายดี รายละเอียดก็คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นที่เราตกแต่ง เมื่อตะกี้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การลงสินค้า เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับการลงสินค้าในหมวดสินค้านะคะสำหรับครั้งต่อไปนะคะ เราจะมาสอนการลงสินค้าแบบมีคุณสมบัติค่ะ สามารถติดตามชมในคลิปหน้าได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อยากมีเว็บสวยไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ปรึกษาเรานะคะ หรือหากสนใจทำเว็บไซต์นะคะ สามารถกรอกแบบฟอร์มทำเว็บมาได้ที่นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ichicweb ดอท คอม ค่ะ มีทีมงานคอยดูแลและก็บริการ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ